เฉลยสัมพันธ์ นาฟอาร์ต พศุตม์หลังมีภาพโผล่เที่ยวอิตาลีด้วยกันค่ะทำเอาแฟนๆจับตากันใหญ่เลยล่ะค่ะหลังนาฟณัฐนันท์ เถาสิริพันธ์หลานสาวคนสวยของนักแสดงพิธีกรสาวแพทณปภาได้ออกมาโพสต์ภาพตอนที่กำลังเที่ยวที่อิตาลีเพราะได้มีนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้มติดเฟรมมาด้วยงานนี้ทำเอาหลายคนจับตาค่ะว่าไปเที่ยวด้วยกันหรือยังไงล่าสุดก็มีการเฉลยออกมาแล้วล่ะค่ะว่าอาร์ตนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์เองว่าทริปนี้แบรนด์ ด็อกเตอร์จิวเป็นคนพาไปค่ะซึ่งก็พาไปตั้งตัวพรีเซนเตอร์รวมถึงตัวแทนของแบรนด์ด้วยแม้เอาเป็นว่าตรงนี้ก็เคลียร์แล้วค่ะเพราะแบรนด์เป็นคนพาไปเที่ยวนั่นเองส่วนที่หลายคนลุ้นเชียร์นั้นก็ต้องไปถามทั้งคู่อีกทีค่ะว่าพอมีโอกาสหรือเปล่าเพราะหนุ่มอาร์ตเองก็งานยุ่งมากเพราะมีทั้งงานในวงการบันเทิงและงานค้าขายอย่างหมูกรอบอีกด้วยซึ่งธุรกิจหมูกรอบของหนุ่มคนนี้กำลังเป็นไปได้สวยและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะจนในตอนนี้กลายเป็นราชาหมูกรอบไปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่างานจะยุ่งขนาดนี้จะสนใจเรื่องรักหรือเปล่า